สวัสดีจ้า มื้อนี้เขาจะกันมากันเอามาอันเฮ็ดอิหยังมันแก้วบ่ มันแก้วบ้านเฮา เกาหลีเพิ่นก็เลยบอกว่า เอาหัวมันแล้วเฮาก็เอาใบมันไปกินว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาอยู่เกาหลีก็ได้กินอิหยังเขาเอิ้น เคี่ยมันแก้วจังซี่แม่จ้าเห็นบ่นี่
จังไหนเบิ่งกันนะเฮ็ดเบิ่ง
เก็บจังซี่แล้วแหละเก็บแล้วก็เด็ดเอา เอามีดมาตัดเอาจังซี่แล้วเอาไปลวกน้ำแล้วก็ เฮ็ดไว้แห้งๆเฮ็ดไว้แห้งๆ เอาไว้แต่เฮ็ดไปกินยามฤดูหนาวมันแก้วเห็นบ่นี่จ้ะ โอ้ยเมืองไทยเฮาก็บ่ได้กินมันแก้วสิเฮาบ่กินบ่จ้ะเคี่ยมันเนี่ย เพิ่นพากันถอนเอาหัวมันแล้ว เพิ่นเอานี่ทิ่มเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกว่าย่าเพิ่นก็บอกให้มาว่าให้มาเก็บอันนี้ให้แน่ เอาไปลวกแล้วตากแดดไว้ เวลาน่ะเอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เฮาก็เอาไปแกงใส่นั่นได้จ้ะ แกงเผ็ดแกงหยังเอาไปผัดไปยำ
ผัดจังก็ได้ใส่ผักใส่เนื้อใส่หยังก็ได้ติ
จ้าใส่ได้แซ่บแซ่บแซ่บ
ยำใส่หยังก็ได้
ยังว่าบ่เห็นเขาเจ้าเก็บอันนี้กินเขาก็งึดหลายตอนแรกๆมาอยู่ตอนแรกๆโอ้ยพากันกินพากันกินไปทั่วที่
ลองแห้งๆมันยังพอดี
กิน
หัวมี가지러 갔다고
อันนี้แม่จ้าโอ้ยเห็นบ่จ้า
เนี่ยจ้ะหาหยอดอ่อนๆเคี่ยมัน
เคี่ยมัน
อันหัวมันก็กินเนาะ
หัวมันก็กิน
หัวมันก็กิน ต้นมันก็กิน
จ้าเห็นบ่จ้า แซ่บแซ่บเอาไปย่ำเอาไปผัดเนาะ โอ้ย
ผัดก็ได้ที่ไปผัดไปทอด
กินผักกินหญ้าซะพ่อเกาหลีอายุยืน คักยืน
ผักกินผักกินหญ้า
พากันกินผักกินหญ้า
ผู้หญิงผู้ชายชอบหมด
กินผักกินหญ้ามันมาอึดอยากเด้จ้า มันบ่แม่นอึดอยาก
ผักแพงกว่าเนื้อ
จ้าเขาอันบำรุงสุขภาพอายุยืนพร้อม แหมมันว่าเขายึดอยาก กินผักกินตายแต่ผักบ่แม่นเด้ <laughs> เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าเคยเห็นบ่เนี่ยจังซี่
อย่างนี้แหละค่ะ
โอ้ยอิหยังเนาะเนี่ย
มาเด้อค่ะเด้อ
แล้วเอาต้มน้ำร้อนเอาไปลวกแม่จ้าลวกแล้วเสร็จแล้วก็ไปตากแดดไว้ให้มันแห้งแล้วก็เอาไปเก็บไว้
แล้ว 그거 우리 거
ยามก็เอามาแช่น้ำผัดกินยามบ่มีผัก
따로따로 샴푸 거 그거 샴푸 거 이거 우리 거
โอ้ยหนูหินกับเฮ็ดไปทั่วที่แล้ว บ่เคยเฮ็ดกินก็ได้กินผักอันนี้
อันนี้นะคะเพราะว่ารื้อหมดแล้วเนาะ
ต้ม จ้า
รื้อหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็หัวมันยังขุดไม่ได้ <laughs> ตอนนี้หัวเอาใบมันก่อนเดี๋ยวใบมันจะแห้ง
จ้าย่าบอกว่าให้เอามาเอาใบจังซี่ไปอันนี้
ใบมันจะแห้งเด้ว่าท่านต้องรีบ
ใบมันสิแห้งเอาไปเฮ็ดจังซี่ ลวกแซ่บๆจะลวกเป็นผักกินกับน้ำพริกบ้านเฮากินกับแจ่วบองบ้านเฮาก็แซ่บ เว้ยจักอิหยังก็บ่รู้คือกันเห็นครั้งแรกก็ตกใจคือกันแล้วมาอยู่แรกๆเนาะ โอ้ยอิหยังเนาะเกาหลีสิเอาไปมาอยู่ไป
ก็วัฒนธรรมเนาะวัฒนธรรมการกินการของไทยไม่
เฮาถิ่มหมดแล้วแบบจังซี่ให้แต่งัวแต่ไอ้นั่นกินเนาะให้แต่งัวแต่หยังกินอันนี้คนก็กินเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินว่าเอาไปต้มบัดนี้เขาเจ้าคันก้อนสิลวกสิหยังสิคันเฮาสิกินเฮ็ดสดๆจ้ำๆจ้ำใส่งาน้ำมันงาหยังเฮาก็ลอกก่อนจะลอก
กินแต่หัว รอก่อนก็ได้แล้วก็ไปตากแห้งลวกก็ตากแห้งก็
ก่อนก็ได้จ้ะ แต่อันนั้นน่ะหนูหินเอาไปมันเฮ็ดส่วนหลายนี่ก็หนูหินก็สิ
ตากเลยป่ะ
เฮ็ดแบบว่าตาก
ตากแห้ง
จ้า
ตากแห้งไว้กินช่วงฤดูหนาวหนาวก็ได้นะจ๊ะหรือ
จ้าแล้วก็มาแช่น้ำคืนเนาะ
แล้วก็แช่น้ำก่อนที่จะทำกินอะไรอย่างนี้เนี่ยวิธีการเนาะ
เห็นบ่จ้าเคยเห็นบ่เอ้ย
แล้วแต่คนกิน
เมืองไทยก็อยู่บ้านนอกอยู่จ้าแต่ก็บ่เคยพากินแม่ก็บ่เคยพากินกินแต่หัวมันแก้ว
วิธีการกิน อืมมัน
มันเทศบ้านเฮาน่ะ
แล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละประเทศ
เนาะจ้า
กินแบบครบ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
จ้า
ไอ้ที่บ้านเรากินผักกินหญ้าอย่างอื่นแต่เขาไม่กินเขาถือว่าเป็นหญ้ามีหลายอันใช่ไหมที่เขาไม่กินกันแต่เราไปกินมันก็เหมือนกันนะ
เออ จ้า ข้าวโพลีข้าวโพลีคือมันเป็นต้นข้าวโพลีเนาะเอามาต้มแทนแกงกิน
อืม อืม
ตอนแรกว่าพวกนี้กินหญ้าแต่ก็ไปเอามามันแม่นต้นข้าวโพลี
อืม อืม
ต้นข้าวแต่มันเป็นอ่อนๆเอามาต้มกิน
เนี่ยค่ะเลือกเอานะคะใครชอบสีอะไรก็ได้จ้าสีเขียวที่มีทั้งหมดพอดีมันมีอยู่นี่ มันมีจักพันนี่ อ๋อมีการขุดมันด้วยมือเปล่า
ว่าอยากกินอายุยืนหมื่นปีคือบ้านเฮาเอิ้นล่ะ
<laughs> อืม
เป็นพันปีเป็นอันอายุยืนหมื่นปีพันพันพันปีก็อย่างนี้ล่ะจ้ะกินผักกินหญ้า
อืมกินผักกินหญ้าเนี่ยค่ะเยอะมากตอนนี้คือรื้อออกมาหมดแล้วนะคะหัวยังออกถอนมาไม่ได้แต่ว่าต้องเอาใบเอาใบมันก่อนเพราะว่าเอารากเอาอะไรนะเอาก้านมันก่อนไปไว้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเหี่ยว
บำรุงสุขภาพ จ้ะ
ตอนนี้รื้อออกมาหมดแล้วเตรียมอุ้ยฝั่งนู้นก็มีเยอะมาก
จ้ะเยอะแยะมาก
เยอะมากค่ะต้องเลือกเอาสิ่งที่ดี
อันนู้น
มันก็ เรากินแล้วมันก็อร่อยแล้วมันได้ประโยชน์เนาะเราก็กินกันเราก็ไม่ได้ว่าเออมันในเมื่อเขาก็กินไม่เป็นอะไรเราก็ลองกินดูเนาะ
กินบ่ตายกินบ่ละ
เออก็กินได้แล้วมันก็ดูแลสุขภาพเนาะ
ไม่กินแต่ขี้ไม่ซี่แต่หมาเลยว่า
มันก็เป็น
เห็นบ่จ้ะ
อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นกากใย
เก็บไว้บักหลายเลยจ้ะนี่ยังน้อยเด้อนี่สิเอาบักหลายๆเด้อนี่เอาไปต้มไว้ลวกไว้กินฤดูนั่นเห็นบ่จ้ะ
ไม่รู้ คือเอาเก็บได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยค่ะตามพลังเลย
เพิ่นเก็บเพิ่นถอนก่อนเพิ่นเอานั่นลื้อออกก่อนคันบ่ลื้อออกก่อนเขาก็ไปนั่งเหล้าอยู่นั่น
동자가 잘못
เบิ่งโคโคมาเนี่ยอันถอนโคโคมานั้นหลายบักใหญ่คือบักมันเทศ
อืม
หัวใหญ่หลายถอนก็บ่ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่
<laughs>
เป็นยิงๆงักๆเป็นยิงๆงักๆถอนมันเทศจะถอนมันแก้วไป
งึงงงงง มันงัก มันงักมันงอกมันงอก
เอาไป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 
มันงอกงอกงอกแงงแงกมันกระดอกกระดอกกระเดก
มันหัวใหญ่หลายแหม
เขาบอกว่าเห็น
พี่แจงเอาไปถอยเอาไปกล้องไปเห็นด้วยพี่แจง
ไอ้แม่เพี้ยนแท้เพี้ยนแท้เพี้ยนแท้อาจจะมาแล้ว
โอ้ยตัวฮีไว้ซะแล้ว
เพี้ยนแท้อาจจะมาเอาเพี้ยนแท้อาจจะมา
เบิ่งดูเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
ค่ะมาช่วยกันเก็บเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปไทยเอาห้อยกุ้งหรือว่าเขาจะเอาขุดแทรกเตอร์มาขุดแล้ว มันหัวใหญ่คักเลยพ่อแม่พี่น้อง โอปาว่ามันทุ่งยางอ่านเนาะมันฝนมันตกดีหลายเนาะมันก็เลยหัวใหญ่ว่ามันเถอะ
우리 두 명 입어 게 우리 이제 떴 잖 아.
อันนี้มันแก้วปีหนึ่งเลยกับมันแก้ว3 เดือนมันคือกันเด้คัน 3 เดือนมันสิหัวน้อย
อันนี้
คัน
อ๋อ
ปีหนึ่งสิหัวบักใหญ่เลย
อ๋อ
มันบ่คือกันจ้ะอย่าว่ามันคือกันเด้อมันแก้วน่ะอย่าว่ามันคือกันเด้อน้องก็เข้าใจผิดว่ามันคือกัน น้องก็เข้าใจผิดว่ามันคือกัน
อ่า
น้องก็เข้าใจผิดว่ามันแก้วมันก็มี พันปีหนึ่งพัน3 เดือน
อ่า
บักทั่วก็ยังมีบักทั่วปีกับบักทั่วบ่ปี
อ่า
บักทั่วฝักยาวเห็นบ่นั่นน้องก็
อ่า
อ้าวคือว่าจังซั่นพุ่นแล้วน้องบ่เข้าใจตอนแรกนี่สอกันอยู่หั่นแหละอ๋อ3 เดือนสิได้กินหัวก็6 ปีหนึ่งสิได้กินหัว
อืม
มันสิมีของมันของมันอยู่ซั่น คันว่าอีกละ
<laughs> เรียนรู้ไปนะจ๊ะเรียนรู้ไป
นี่อันนี้แซ่บเขียวๆนี่
เขียวๆอร่อยติ
จ้า อันพันธุ์เขียวๆนี่ เพราะว่าน้องเอาไปเฮ็ดกินแล้วมันแซ่บ
มันเป็นงอกงอกแงงแง มันเป็นกระดอกกระแดก มันเป็นซองงอกเซงแงก เมาใบมันฝรั่งนะจ๊ะ มาใบมันฝรั่งจ้ะ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาซอยกัน
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย
มาซอยกันซอยกัน มาสิมาซอยกันซอยกัน
พวกนี้จ้า
มา ซอยกันซอยกัน
คันล่ำเขียวๆสิมันก็แซ่บ เห็นบ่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  พากันเอาจังซี่ล่ะจ้าเห็นบ่เนี่ย
ยายา ยายา 사랑 밖에 딱 쳐나인데 공부 딱 쳐나인데 고구마 딱 쳐나인데 고구마 캔 딱 쳐나인데 야야 내가 나이가 어때서 야 내가 나이가 어때서
내 나이가 어때서 그래야지.
고구마 캔 딱 써나인데 고구마 딱 쳐나인데 야야 내 나이가 어때서 어? 뭔 소리야? 여보 우리 차 아니야?
แมว แม่นบ่
차가 울리.
บ่นะ
แม่นอยู่
뭐 눌러줘 보면.
โอ้ชาหนุนละซะยบ่
우리 자식이 알아. 우리 차 맞아?
내 차는 삐삐삐 그랬는데.
เสียงรถพี่แจงเสียงรถทั้งพูด
ไม่รู้ 우리 차 아니야?
아니요.
สร้างมา
깜빡깜빡 할 건데.
응. 야야, 내가 나이가 어때서? 어?
เจ้าของข่อยว่าแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีนะจ๊ะรักทุกท่านรักทุกคนค่ะพี่แจง kusuma in Korea bye bye ค่ะสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงรักทุกท่านรักทุกคนนะจ๊ะวันนี้พี่แจงก็จะทำคลิปดีๆมาให้เป็นประจำสม่ำเสมอจ้า ชมพู่มาลาหน่อยสิจ้าชมพู่ คุณชมพู่ ไปก่อนนะจ๊ะวันนี้พอดีรู้
โอปานุกไปอุ่นจอยขึ้นในร้านโอปา